ไปเร็ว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 
ไม่เอาจะเอาเวลานอน
จิเกตแต่
รู้แล้วเหลือใครไม่ได้ยินเสียงด้วย
ดูจะเอาเวลานอนของกูคืนมา
แล้ว
นอนเลย
มึงพูดเองนะ แต่กูนอนละ
report แม่งดีจัด
ฟินเบอร์
ตอนนี้มีคนขวางโลกอยู่หนึ่งคน
กบมึงเปิดไมค์มาฝังโลกกูหน่อยเลย
แจ็คมันได้เสื้อชมพูอีกแล้ว
เนี่ย
มึงเป็นเกย์
โหดไง in-game leader ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
เฮ้ย3ตัวเลยนะบี3ตัวเลย
เฮ้ยหลังเข้าบีช็อตอ่ะ
โถโคตรเจอเลยสัตว์เออ
ไม่เล่นแล้ว
มากันเดียวเนี่ยนะ
หมดตายหากันให้หมด
ทำไมกูไม่เห็นมันวะ
มันโผล่หัวอยู่น่ะ
ตายหากันให้หมดตายหากันให้หมด ตายหากันให้หมด74กูยิงโดนหัวมันโหยออฟไปเลว
เพื่อ กูตายเหมือนกันวะ
มึงอ่อยมันนะไอ้เหี้ย เนี่ย
ทุกคนก็อ่อยเหมือนกันหมดอะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเพลงแค่มันหยิบเทคนายมึงก็ยอมมันกันแล้ว Are you sleeping? Are you sleeping?
เอาหัวอะไรสัตว์
ต้องการนอนอย่างเร่งด่วน
แม่งพี่แบงค์ทำผมง่วงนอนด้วยเลยนะฮะ เป็นโรคติดต่อ
เล่น
เฮ้ยมีอีกตัวมีตัว มันไม่ได้มาตัวดี
What? ใช่คนปะวะ
มันต้องดุดันด้วยวะ
ไม่ พี่แม่งโหดจังวะ
เอาหลังผมตามมาตัวนึง
M4 ไปลองไปจะได้จบ
เต เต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 
มันพยายามมากเลยนะ ไอ้สัส สงสัยว่าหน้า connector จะมีตัวหนึ่ง
ไปเอไปเอไปเอ
ห่วย
ไป
อันนี้กูเข้าเอละแบงค์เอมีปะ
เอา
ไอ้ A short A short ดิม A short
โอ้
จุ่มลงไป จุ่มลงไปเท่าไหร่
เขาว่ากูกำระเบิดเลย
ไอ้แบงค์อยู่ B นะเช็คบาเร็วด้วย
ไม่ทันแล้วล่ะ
เฮ้ยเวลา
เซฟไหม แจ็คเร็ว
ไม่ทัน
โถ่เหี้ย นี่หรือคือการเป่าแคน องค์กรที่รักและไว้ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องไปเก็บดิแบบ
อันนี้ง่วงจะเป็นแบบนี้หรือว่ายังไง
กูจะทำอะไรก็ได้ที่กูไม่หลับอ่ะ
มีช็อตไหม กูเชื่อว่าเราจะชนะมัน
มันคือการเป่าแคน
โคตรเกรียน
ทางคือทางของเราเว้ย
เหี้ยง่วงจริงจังอะเนี่ย
กูจริงจังไม่ได้ง่วงเล่นๆใช่ไหม
เออกูว่ากูเริ่มยืดแล้ว
ชื่อ
เทคในการพูดเริ่มแบบเริ่มยืด
ทนหน่อยอีก2 วันก็วันศุกร์แล้วแบงค์
แม่งคนทางหน่อย ตัวตามตามตามตัว เออสวย
ทำไมมันไม่ได้ฆ่าวะ
B short ตัวหนึ่ง B short ตัวหนึ่ง B short ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ตรงที่มืดๆมันก็มืดเลยอะของจอผมอะพอผมปรับจอใหม่
ลองขวา
เดี๋ยวกระโดดทำไม <laughs> กระโดดทำไม
กูจะขึ้นรถไง
ขึ้นรถ
โอ้โห
จะขึ้นรถหนี
ขึ้นรถไปยิงมันไอ้เหี้ยทำไมพวกมึงต้องตั้งคำถามวะ
กูไม่ได้ตั้งไว้ดิตั้งไม่
ก็ เองสร้างโจทย์ให้ตั้ง แบงค์ขอยิงขาทีนึงเดี๋ยว
กูยิงหัวมึงคืนอ่ะ
คุ้มเชียร์
เออ กูเอาจริงแล้วนะ
ไปห้องน้ำห้องน้ำ
เออ
ดูหลังคนนึงเลย
เออดูหลังคนหนึ่งดิ
ไม่ทัน
CT ธนาคาร เฮ้ย
เอลองอีกตัวหนึ่งข้างหลังอีกตัวหนึ่งโอ้ยเหี้ยมากันหมดแล้ว
A สามตัว A สามตัว วิ่งไม่บีทันปะ40 วิอะ
เอสามเลย
A เทียบเลย
อยู่สามเลย เอ้ยอยู่หน้า
แบงค์มึงถือบอมไว้
บีบหน่อยเลย
ไอถัง CT ถัง CT
เฮ้ยวิ่งไปเอตัวนึง
เออจาก B ตัวหนึ่ง ถัง CT
มันรู้เอ้ยถังซีทีถังซี
น่าจะสองตัวแล้วผม ตอนแรก ตายแน่
ทางเขียวทางเขียวอีกตัวนึง
ดูหลังให้
โลโดนหัวโดนหัวโดนหัวถังเขียวอะ
เฮ้ยรถ
เฮ้ย โลถังเขียวโล
มีคนจะอ้อมมีคนจะอ้อม
เฮ้ยเฮียหืม
โลตัวนึงโลตัวนึง
โอ้โหหัวกูเต็มหัวเลย
เรียบร้อย-91ตัวหนึ่งอะ-91 ยังไม่ตาย
รถมั้ง
ตอนไหนเอลอง
91ใช่ป่ะตัวท้ายอ่ะ
เฮ้ยลอง
เออ91 91ใช่91
เฮ้ยเฮีย โอ้ สัตว์เลยเกือบไว้ใจไม่ได้แล้วก๊อฟไอ้สัตว์
อืมก็เกือบอยู่อ่ะ ก็เกือบอ่ะ
คนนึงไปแล้วระวังหลังด้วย ระวังหลังด้วยคนนึง ไงหลัง
เจ็บเจ็บเอ้ยไม่เจ็บ-33
ห้องน้ำ แจ็ค save ไว้แจ็ค save ไว้แบงค์เลือดเหลือ 20
แจ็คอะเบอร์
มุมไม่ถวยเลย
ระวังหลังด้วยเผื่อว่า ยังไงแบงค์ก็ต้องเจอก่อนอยู่แล้ว
ว่าแม่ง safe ปะ
เออ กูว่างั้น แต่เวลามี นู่นอยู่นู่นเลย
เดี๋ยวยืนหันหลังให้เลย
มันเช็คอยู่
มาคงลังกลับหรอมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไม่มีดาว
ไม่เป็นไร
ไม่ตามเทรนเลย
ต้องห่วง เฮ้ย don't care
แอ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  ครับ
ไม่มี
ก๊อกหนึ่งนัดทำให้หัวแตกได้ด้วยเหรอ
ระยะใกล้ไง
ถ้าใกล้ๆได้ใกล้ๆจะแตกเลย อุ้ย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 ไอ้สัตว์หน้าโยกไอ้ลองมา
กูละเกียดอะไรเอา
โอ้โหโอ้โหพี่ขอบโอ้โห
ไข่เขายิงข้างๆกูไอ้สัส
โดดยิงก็มา
รอแบงค์หลอยก็ได้
โอ้
โอ้ติดหมดเลยวะ
โอ้โหพีไนตี้ให้แม่งได้อย่างงี้ดิสาม
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
สี่ สามสี่
บีช็อต
โอ้โหยิงไม่ทัน
เออ ตัวนึงไม่รู้อ่ะ เออสวยพูดเลย
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยแจ็คคงจะมีดาวแล้วล่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะวางไงละ
เปอร์ ไอ้ลองออปเปอร์160
เฮ้ย M4 กูตกอ่ะ ตกขวามือผมอ่ะ
เหี้ย
เกาะก็ไม่มีระเบิดมากระจังเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยยิงออปเปอร์แม่งไม่ตายไอ้สัสเอาอย่าปล่อยกี่เปล่าไปพันนะนะ เฮ้ยอะไรกันวะและเหตุอันใดจะถึงไม่เข้าใจ
โอ้ เมาไม่ไปวะ
จะ
ตัว
ไอลองมาแล้วตัวหนึ่งอยู่ขวามือ ไปสองสอง สองจะโผล่ upper ไปไอ้ลองไปไอ้ลอง upper
เฮ้ย
รถ
ไอ้เหี้ยรถยิงกูเฉยเลยสัส ไอ้ลองไอ้ลอง
แม่งเอาปืนพกยิงแน่เลย
นี่ไง
อืม
ตายมาตลอดเลยเว้ยแจ๊ค
ข้างล่างออปเปอร์โอ้ย
สวย บอมบีบอมบีแจ็คบอมบี
โอ้โหเมีย
ขวาแจ็คขวา
ขวาไหนอ่ะ
ขวาแจ็คขวา
ตัวจ้ะ
ไม่ขวาด้วย
ขวาแจ็คขวา
เอาไม่ใช่แจ็คนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ด่านดีๆมาดิ
ขอกำลังเสริมด่วน
มาเด้ ขนาดมีปืนกูยังข้ามไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไปตายไปคนหนึ่งแล้วตายไปคนหนึ่งแล้ว
มันไปไม่รอเราเลยวะกบ นี่ไงไอ้เหี้ย
เออ กูมาแต่ก๊อกก็ได้อะไอ้เหี้ยไม่ต้องเก็บปืนแล้วไอ้เหี้ย
มีปืนข้ามไม่ได้นะฉันรีบ
ต้องกะไม่ให้เก็บปืนกันเลยหรือไงวะ
อ๋อเหี้ย ข้างหลังก็มา เหี้ยเหี้ยอะไรฮะเหี้ยอะไร ไปไหนอ่ะมันสแต็กบี
นี่ นี่ แค่วอร์มนะแม่งก็จริงจังเกิน
มันสแต็กบีแล้ว
รู้ได้ไงวะ
ดูดิเปิดแฮกอ่ะ อยู่ใน TS มันเนี่ยอันเนี้ย
มันพูดว่าอะไรอยู่ตอนนี้
มันบอกว่าเรานูบเราต้องมารัดบีอยู่แล้ว
กูอยู่คนท้ายเดี๋ยวกูอยู่บนอพาร์แล้ว เฮ้ยทำไมเสียงเหมือนข้างหลังเลยวะ
โอ้ยเหี้ย
หลังมาหลังมา
อ้าวเหยียบหัวใครวะ
เอ้า
เอาจริงดิ
เอ้า
เอาจริงดิ
อ๋อกูยิงมันไม่ได้
จริงดิ ก็เอาจริงดิพี่ก็
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละ ตายกันเกลี้ยงเลย
กูอยู่ห่างกับมันมากเลยนะทำไมกูโดนมันฟันตายวะ
มึงวิ่งตัดกับมันอยู่นั่นนะกูยิงไม่ได้
ไม่ห่างเลยพี่
จะไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยซื้อผิด ตายแล้วเดี๋ยวมา เอามีของให้
ที่มีB2
เฮ้ยเอาพี่สองให้มาเล่นพี่เอานี้ไปเล่นหน่อย
ไปเร็วแต่
ไม่เอา
เร็ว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 
ไม่เอา
ครับ
พี่เยถนัดพี่สองมากกว่าอีกไม่เลย
สายโล่งๆ B short B short B short
เรียบร้อย ถึงไปมาเร็วๆ
หัวกู
และเอไทย
แม่
เฉย
อย่างโล่ง
ข้าเขินจ้า
เดี๋ยวก็ไม่โล่งแล้ว มันกำลังจะไม่โล่งเว้ย มาแล้ว
จะพาเธอไปแวะ
ไปแล้ว
ยังอยู่
เหมือนไม่ได้เข้ามาแต่ก็ไม่เข้านะ
มันรู้เว้ยมึงอยู่ไหนอะ
เออมันรู้มันแฮกอ่ะ ดู
เอาละ สักทีเหอะไอ้เหี้ย
มันเห็นมึงแล้วออฟ เอ้ย
นั่นไง นั่นไง
ก็บอกแล้วมันเห็นมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วคือไม่มีคนอยู่เลยนะตรงเนี้ยทำอะไรทำสักอย่าง
ไม่รู้ตัว
ในซ้ายในซ้ายตัวนึงหลังซ้ายหลังซ้าย
มาโอ้ยครับ
ไม่ตายวะตายแล้วจะวางก็ไม่ได้วางไอ้สัตว์ ระวังมันเนียนคอน
ไม่เอา
B short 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 B short
ไปไปไปเราก็ไป้ไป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 เราก็ไปไปไป
โอ โอ้
โอ้โห ไฟลงไซส์มาดีเป๊ะเลยสัตว์
คือมันขาวมากอ่ะ
ไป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 
วางไม่ดีนะวางไม่ดีนะเนื่องจากไฟมันกดดันกู
วางไม่บีอ่ะ
เอ้ยเข้าซ้ายไปแล้ววีอ่ะ ใช่ปะวะกูเห็นวิ่งอยู่อ่ะ
จ้ะ
โอ้โห แม่งกูตกใจมากเลยเมื่อกี้มึงยิงกูเนี่ย
มันมี spy บอกว่าวิ่งเข้าไปใน site แล้วเว้ยแล้วมึงก็ก้าวขาออกจากควันมาพอดี
เออ คนตกใจนะ
ไม่เมื่อกี้ช็อตมันแบบเห็นแวบๆไง
คิดว่าผิดที่กูไหมครับ
ไม่มีใครเล่น AWPer ใช่ไหมผมจัดนะ
จัดนะ
ต้องบอกว่า
ช่วย
พี่แต่ว่าแบงค์ที่หวังดีฮะ
stair ตัวหนึ่ง stair ตัวหนึ่ง เฮ้ย A เข้า A เข้า A ดันเข้ามา A ดันเข้ามา
โหไอ้เหี้ย
ระวัง เตือนมึงแล้วนะเว้ย ตายเกลี้ยงเลย
อะไรคือการกระโดดมาเข้าหัว
คือควันแม่งอยู่ข้างหน้ากูเลย
โหรถโคตรเยอะ
อีกตัวกบมีอีกตัวมีอีกตัว
มีตัวมีอีกตัว
ไปละ
jungle ตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันโคตรไว
เมาส์มึงเท่าไหร่วะอยากเล่นมั่งอ่ะ
มาเซน50อีก
jungle น่าจะมี
ฝั่งโน้นอะฝั่งโน้นอะ น่าจะโดน คอสกันกับซีที กับเรา
แต่เด็ดแต่
ตรงนี้หน้าแฟดเลยอ่ะ
แต่แด
เดียว
แดแดง
โหเหลือสอง
จนแค่ปากเข้ามาทำร้าย
ใต้พเลตตัวนึงใต้พเลต
ร้องไห้ทำไม
กีถ้าแจ็คยิงไปนี่แจ็คยิงไปนี่ดีมตายเลยแหละ
โอ้โหเพื่อน
<laughs> ตกใจเอ้ยตวัดเอง
ดิมมึงเอาเกาะทุบตัวเองตายเหรอไอ้เหี้ย
คือดีมเล่นเหลือสองอ่ะ เดี๋ยวก็มาอีกตัวนึงเชื่อกู
เอ้ยมันต้องยืนรอกูเว้ยมันไม่มาหรอก
สแตร์ตัวนึงเชื่อกูเด็ก
เดี๋ยวมัวแต่ดูปืน <laughs> เละดินี่ไม่ง่วงยังเละเลยเหี้ย
แต่ตอนนี้กูรู้สึก กูง่วงตามองไปนะ เลย
จริงว่านอนก็จบเรื่องแล้วใช่ไหมกบ ต้องมาฝืนเล่น
ระวังแฟด
แก๊งคนง่วงนอน
น่ะไอ้เหี้ยหลับไปแล้วหลับไปในไซต์แล้วเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย
ทำไมวะ
โอ้ทะลุว่ะ
น่ะไอ้เหี้ยมันหลับในไซต์ไปแล้วนะ
เอ้ยออฟบีขึ้นมาเอ้ยมิดขึ้นมาตัวหนึ่ง
ก็92
ยิงยิง
บวกกันได้92
เนี่ยเต็มระเบิด
มันจะยิงไม่ได้ยังไงพี่มันก็รวมกันเป็น92
ไอ้เหี้ยมันลงไปแล้วมึงยังไม่ลงกันมาอีกเหรอ
เอ้ยเอ้ยกระสุนกูหมด
โอ้โดนสามว่ะ
โอ้โห
อ่ะเอาเอทให้มันเลย
กูว่านะไม่ใช่เราไอ้นี่หรอกเราง่วงนอนเนี่ย
ไม่ได้ง่วงอ่ะ
เกี่ยววะ เกี่ยววะ
ไม่เลยกูว่าเป็นจริงๆนะเว้ย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
กูไม่ม่วง
ป้า
ถล่มมิดแม่งเลยสัส
ปืนนะ
เออว่ะ
ปืนละ
เกา ไปเด็ โอ้ยหลุด
อ่อนมาก
ไปบีเร็วบีดันมาบีดันมาเร็วเร็วเร็ว
อ่อนมากจริง
มันอาจจะโยกไปรอแล้วนะ ถ้ามึงยังย่องอยู่อย่างนี้ หมายถึง
เอ้ยกูต้องสร้างสถานการณ์กดดันให้พวกมึงใช่ไหมอ่ะเอาบอมโยนลงไซต์แม่ง
เพื่อนกับคนข้างหลังอะ
เดี๋ยว
ไปพวกมึงมาได้แล้วไอ้เหี้ย ที่กลัวบอมโยนลงมาในไซต์แล้วนะ
อีกตัวหนึ่งบีช็อต
บีช็อตบีช็อต
น่ะไอ้เหี้ยไม่รีบกันอ่ะ
วางแล้วนะ
โอ้
ไอ้ connector ตัวขวามือแจ็ค connector ขวามือ
อ้าวมันเปลี่ยนแม็กไม่เข้าไปอ่ะใจดีเหรอ
สแต
หน้าจุ่ม-81 -81จะแต่ -81 -81 สแตน-81
โอ้ยติดว่ะ
ไอสัตว์ขนาดโดนแฟดยังเห็นเลือด
สแตน-81นะพี่
ดีฟิลละ
ก็ตัวหนึ่ง เพื่อนตัวหนึ่ง
โอ้
แจ็คบีบออกมาดิเฮีย
เดี๋ยวเอาปืนไปถูกับหัว
ลบ64 ลบ64ลบ 64ลบ64ตอนนั้นอ่ะ
เอาจุกตบหัวนะเด็ก
เออสวัสดตบหัวมันอ่ะ
เอาหัวแล้วชั่วโมงนี้ เอาละ
เอะ
เอาอัดตัว
พูดในเคเมื่อวานนี้
ลงวันนี้แหละพี่
ดูพูดเขา
ลองดู
บีว่ะ
เออ
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
เนมา คือว่า
ผมไม่เห็นเลยโว้ย
มาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
Connect หรือเปล่า ไม่รู้ว่า A main หรือ top mid นะ
เอเมนเอเมนเอเมน ไอ้นั่นออกละ
เอา
เลือดน้อยอ่ะออกไม่ได้
จ้ะ
เยี่ยมเลย
นัดเดียว เกเกิดได้ยิงจะเธอพี่
jungle ล่าสุด อาจจะย้าย
โห
จีมึงเฮียนอนเลย
ไอ้เหี้ยพ่อเป็นคนรู้เหรอไอ้สัตว์แอบอยู่งั้นน่ะ แต่แม่งยิงดีหายเลย
ตอบ sorry ให้กูนี่คือลดดาวกูแล้วใช่ไหม
ขอโทษ
Sorry my friend sorry
โอ้โหควายเชีย
โอ้โห หาเพื่อนมาบูท
ออฟพามาเจ็บ
นอนแล้วนอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
จัดไปเดี๋ยวโหลดอาไว้
เฮ้ยพี่ออฟ มองให้นี่จริงเหรอ